สวัสดีอีตากับอียายเร็วๆ สิไปโรงเรียนแล้วเร็วๆสิไปโรงเรียนแล้วเร็วๆไปโรงเรียนแล้วเร็วๆสวัสดีจ้ะทุกคน ตอนนี้เที่ยงเที่ยงเที่ยงจะครึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง ไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วเนาะจ้ะว่าแม่นโรงเรียนดอกพี่น้องหม้องเพิ่นรับเลี้ยงเป็นบ้านคนคือจั่งว่านั่นล่ะ เลยมา ส่งลูกไว้ตอนสิบเอ็ดโมงเนาะจ้ะแล้วก็ มาธุระให้อั่นลูกค้ามาเบิ่งบ้านเช่า เรียบร้อยก็เลยมาห้าง มากินข้าวอยู่ห้างจ้ะ บ่กลับบ้านเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวต้องได้วนกลับไปกลับมารับลูกอีก บ่ายสามเนาะจ้ะไปรับลูก เดี๋ยวมาซุปเปอร์มาซื้อของ มาซื้อนมให้ลูกพร้อมละ สวัสดีครับก่อน เลยกินข้าว ไปอาทิตย์ละสองวันพี่น้อง วันละสี่ชั่วโมง สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสาม จันทร์กับวันพฤหัส เบิ่งก่อนจ้ะ เพราะว่า อ่า บ่ได้ฟรีเนาะ เพิ่นคิดตามชั่วโมง เราก็เลยบ่สามารถเอาไปทุกวันได้ เอาไปพอให้เพิ่นเซาติดแม่ เพราะว่าเพิ่นอยู่แต่กับแม่หลายเพิ่นก็ติดแม่ ก็เลยต้องเอาไปพอให้แม่ได้เฮ็ดหยังแหน่จักหน่อย แม่ได้ว่างแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ
ครับ
ออเดอร์ได้แล้วจ้ะทุกคน อนาถาคักบ่ ขนมปังก็ได้แบ่งกัน เพิ่นสั่งแค่อันเดียวพี่น้องเพิ่นบ่ได้สั่งสองก้อน ปกติหนูก็บ่ค่อยกินขนมปังเนาะจ้ะ แต่ว่าหนูจะกินเฉพาะกับอันนี้ ลาซานญ่าหนูจะกินกับขนมปังแค่อันนี้ เมนูนี้ เมนูอื่นหนูก็จะบ่กินขนมปัง ส่วนแฟนหนูกินอัน รายอรีดีไอกัมโบเรตตี มอสซาเรลล่าคือมีกุ้งกับมอสซาเรลล่าข้างในเนาะจ้ะ อร่อยไหมคะ อันนี้ก็คือเมนูอิตาเลียน อาหารอิตาเลียน ที่ขึ้นชื่อเนาะจ้ะ กิน food court นี่ล่ะพี่น้องฟ้าว ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ <laughs> กินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อุ่นอ้วกกันกับแอร์อยู่ หนูร้อน ประมาณ ยี่สิบเอ็ดองศาเนาะจ้ะ แต่ว่าแดดออกก็เลยร้อน แต่สามีหนูหนาว <laughs> หนูเปิดแอร์เพิ่นเพิ่นก็ปิดแอร์ เปิดแอร์บ่ได้พี่น้อง เพิ่นมีปัญหา ตอนนี้ก็มาธุระจ้ะแวะธุระลูกค้าอีกที่หนึ่งเนาะจ้ะแล้วก็จะต่อไปสุสานจะไปไหว้คุณคุณย่าจ้ะเพราะว่าอ่าวันเสาร์ที่แล้วครบรอบวันตายคุณย่าเพราะฝนตกเนาะจ้ะเราบ่ได้ไปเข้าโบสถ์ทำพิธีนำเพิ่นฝนตกหนักก็เลยบ่ได้ไปก็เลยจะไปมื้อนี้แทนซามลูกไปโรงเรียนเนาะจ้ะก็จะแวะไปซื้อดอกไม้ก่อนไปไว้สุสอันไหว้ย่าบ้านเพิ่นเอิ้น cimitero หลุมฝังศพก่อนลูกเลิกโรงเรียนก็ต้องฟ้าวเฮ็ดธุระธุรังให้เรียบร้อยพี่น้องคันจะไปเฮ็ดธุระก็นัดนัดคนเฉพาะวันที่ลูกไปโรงเรียนเนาะจ้ะแดดออกสองมื้อพี่น้องหว่างหว่างมื้อสามสี่มื้อที่ผ่านมาน่ะฝนตกฝนตกหนักตกทั้งวันทั้งคืนยามนอนลูกเพิ่นตกใจฟ้าร้องเต้นกอดแม่ <laughs> สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ <laughs> กำลังจะไปรับลูกจ้าเสร็จธุระธุรังเรียบร้อยแล้ว ตอนบ่ายสองสิบสามนาทีเพิ่นบอกว่าฮอดบ่ายสามแต่ว่าไปก่อนก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ <laughs> ไปรับก่อนเวลา เพราะว่าเราก็อยู่ใกล้แล้วก็จักสิไปอยู่ <laughs> ทางไหนนะอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็บ่เป็นหยังก็ไปรับลูกก่อนเลยคาดว่า <laughs> ไปรับแล้วพอพาขึ้นรถจะนอนกลางวันพี่น้อง เป็นเวลาที่เพิ่นนอนกลางวันพอดีเนาะก็จะอาจจะสะดวกสบายแหน่แต่ถ้าเพิ่นบ่นอนกลางวันคุณแม่ก็จะได้เล่นนำต่อแต่ว่าอาจจะพาเล่นอยู่สวนสวนอันติดบ้านล่ะพี่น้องก็เล่นหม้องเล่นมื่นตุลูดนั่นล่ะสไลเดอร์นั่นล่ะจ้ะถ้าเพิ่นบ่นอนเนาะก็พาเพิ่นเล่นก่อนให้เพิ่นเมื่อยๆเดี๋ยวรอไปรับลูกเดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปให้เบิ่งที่แรกก็ว่าสิเลยไปเอาใบตองพี่น้อง อันใบตองอยู่อันโรงแรมนำน้องสาวเพิ่นโทรหาน้องสาวแล้วเพิ่นบ่รับเนาะจ้ะหนูอยากได้ใบตองไปห่อส้ม <laughs> ไปห่อหมกนำล่ะพี่น้องแต่ว่าน้องสาวเพิ่นบ่รับอาจจะยากหรือว่าอยู่ที่ทำงานก็เลยบ่รับบ่ได้จักเที่ยพี่น้องใบตองจนสิหนาวแล้วรอไปรับลูกชายจ้า เส้นทางใกล้ๆทางผ่านเรา เขาปิดซ่อมหนทางหรือว่าซ่อมอิหยังนี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยต้องอ้อมเขา <laughs> ไปอีกทางหนึ่งเนาะจ้ะเพื่อจะไปรับลูก อ้อมไกลเติบพี่น้องจ๋าอ้อมบักคักบักแน่ล่ะอ้อมเขาน่ะ <laughs> บ้านเพิ่นบ้านเพิ่นมีเส้นทางบ่หลายเนาะจ้ะที่จะสามารถไปได้ประมาณสามเส้นทาง แต่ว่าอ่า พอดีก็มาทางธุระทางนี้ก็ เขาปิดทางคือว่า จะมาจากบ้านเราก็บ่มีปัญหา แต่ขาไปรับน่ะ ถนนเขาปิด ต้องอ้อมจ้ะ ขับรถวนไปคุณพ่อ Giro mondo Giro mondo มาเลย
Io mondo, con il biondo,
อืม
al mondo tutto tondo.
คาดว่าปีหน้าจะได้เข้าโรงเรียนแถวบ้านเนาะจ้ะ เดี๋ยวเดือนเดือนก่อนจะกลับไทย กลับไทยปีใหม่เนาะจ้ะก็อ่าธันวาเพิ่นให้ไป อั่น ติดต่อไว้ เพราะว่าเราบอกโทรบอกเพิ่นน่ะว่า
Andiamo su di qua, vai.
ช่วงอั่นเพิ่นเปิดรับสมัครนั้นเราบ่อยู่ La strada piccola amore là dove vai? เอ้ยแหน่ทางดีๆทางรู้จักก็บ่ไปเดะไปมั่ว Amore dove vai amore
Tranquilla. <laughs> Fai vedere, fai vedere dove andiamo.
เบิ่งนะพี่น้องเบิ่งแหน่ทางดีๆก็บ่ไปนี่ล่ะสามีหนูมักแล้วไปห้างเจ้าไปผิดก็ต้องกลับคืนมา
Ai, ai, ai.
<laughs> หนทางก็น้อยๆรถก็คันใหญ่ๆซะล่ะ
Ai, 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 ai.
ไปทั่วบ่เทียบ
Bravo marito. Tuo marito è qua.
เป็นเรื่องธรรมดาของเพิ่นเด้อพี่น้อง <laughs> ทางเคยไปก็บ่ไปเดะไปประจำเห็นว่าเป็นหนทางก็ซอกแซกไปโลดเดะจักสิไปโผล่ไสเด้อนี่ Dove andiamo adesso? <laughs>
Sì, l'ho fatto ancora, eh, con te no, ma siamo qua al cimitero e quando andiamo giù di là.
เพิ่นบอก <laughs> เพิ่นบอกว่าเพิ่น <laughs> เพิ่นบอกว่าเพิ่นเคยมาแล้วเนาะจ้ะเพิ่นเคยผ่านมาแล้ว
Andiamo al Polpenazze, dai.
Ho capito dove adesso, capito? Capito dove? <laughs> ลัดมาจั่งซี้ล่ะสามีหนูเพิ่นมัก ทางไกลไกลเพิ่นจะบ่ไป มันสิฮอดง่าย <laughs> มีเวลาเหลือเฟือ <laughs> หนนำป่านำหยังมาพู้นแหละ ไปเรื่อยๆจ้า
Eh, domenica vieni qua a mangiare.
หม้องนี้เป็นร้านอาหารนะพี่น้องนี่ มาประมาณ หลายเทื่อแล้วล่ะจ้าประมาณสี่ห้าเทื่อ หนูก็จำทางได้แล้วว่าถนนเส้นไหน ทางลัด คน สิ่งแต่นาย บึนบึน <laughs> ธรรมชาติล้วนๆไปรับลูกแล้วบอกก่อนเข้าบ้านแวะ แวะโรงงานแหน่เด้อฉันสิเก็บเอาหมากองุ่นอยู่รั้ว พอดีอั่นรั้วหน้าโรงงานมีอั่นเครือหมากองุ่นพี่น้ององุ่นแดง โอ้ยต้นไผ่ กอไผ่ บ่แม่นหน้าหน่อไม้ บอกเพิ่นจอด <laughs> หน้าโรงงานหนูจะลงไป เด็ดเอาหมากองุ่นเนาะจ้ะ ใหญ่ไปบุไปเบิ่งรอบนั้นยังหน่วยน้อยน้อยหนึ่งองุ่นแดงน้อย ถ้าบ่มีคนเก็บ <laughs> มีคนเก็บไปก่อน เออ
Allora,
เลือกปุ๊บ มัม
com'è andata l'asilo?
<laughs> มัมนมปั๊บเลย
Eh, è andato bene l'asilo?
อันพี่เลี้ยงมาเพิ่นมากินนมเนาะจ้ะหนูเตรียมนมให้พร้อม เออเพิ่นกินมาแต่บ้านแล้วมื้อเช้าเพิ่นเลยบ่กิน พอขึ้นรถมาแม่เอาให้กินกินบับปั๊บแปบเลยดูดเลย ไปปล่อยให้เพิ่นกินนมเนาะจ้ะ เพื่อเพิ่นกินนมแล้วมันก็จะนอนหลับ <laughs> จ้ะทุกคน ถึงโรงงานแล้วทักทายคุณปู่เรียบเรียบร้อยถิ่มหลานไว้นำคุณปู่กับคุณพ่อเพิ่น เอาย่างมาเบิ่ง เพิ่นตัด เพิ่นให้อั่นคนสวนมาตัด เบิ่งว่ามันจะมีบ่ย่างมาเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้อง <laughs> เด้เด้ขาวโอกโลกอยู่แต่ว่าเพิ่นคล้ายๆว่า ขาวโอกโลกเพิ่นนะ นี่ล่ะจ้ะ อันน้อยๆนึงพี่น้อง แก่นหลอน ดกอยู่จ้ะแต่ว่ามันหน่วยน้อยเนาะ คล้ายๆว่าเพิ่นปล่อยปล่อยบ่ดูแลแหมจ้ะ ปล่อยถิ้มเลย ปล่อยประดับไว้ซื่อๆเนาะ จ้าทุกคน เก็บมาส่ำนี้ล่ะ มันลูกน้อย แต่ว่าคุณปู่บอกว่าเดี๋ยวมื้ออื่น อั่น ไปส่งลูกไปโรงเรียนเนาะจ้ะ จั่งจะไปเก็บเอาอยู่สวนใหญ่ที่เป็นเป็นสวนสวนเลยเฮ็ดเป็นสวนเลยเนาะจ้ะ อยู่ไกลเติบ คุยกับคุณปู่ว่าก่อนจะ ก่อนจะไปก็โทรบอกก่อน <laughs> มันสิได้โทรบอกคนเปิดประตูไว้ให้เนาะจ้ะ บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง เป็นฟาร์มน้อยน้อยนั่นล่ะ น้องสาวเพิ่นเอาไว้จะเฮ็ดไวน์ขายนำเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นจะพาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งอีก เพราะว่ามื้ออื่นคุณครูบอกพระพี่เลี้ยงบอกว่า อ่า มื้ออื่นเขาก็อยากให้เอาลูกไปถิ้มไว้นำเขาอีกเนาะจ้ะ อาทิตย์ละสามมื้อก็ยังดี ให้ให้ให้ออกจากแม่จักหน่อย เพราะว่าตอนแม่ไปส่งนั่นบ่ออกจากเอวแม่พี่น้อง แม่อุ้มไปบ่อยากลงจากเอว แม่ต้องรอไว้ก่อนเนาะจ้ะ <laughs> พอลงเล่นของเล่นแล้วแม่จั่งแล่นออก <laughs> ประตูได้ยินแต่เสียงไห้ เสียงไห้นำก้นแม่ เพิ่นก็พระพี่เลี้ยงเลยบอกว่า <laughs> ให้เอาไปอีกมื้ออื่น คุณปู่ก็เลยว่ามื้ออื่นจั่งไปเก็บ เพราะว่าตอนนี้มันเมื่อยล้าแล้ว ลูกชายก็เลิกโรงเรียนก็จะไปนอนวันนอนกลางวัน